อ้าว เรายังอยู่ต่อกันด้วย ตรงนี้นะครับยังอยู่ต่อกันด้วยตรงนี้ นะนักเรียนโปรดสังเกตนิดหนึ่ง อันเนี้ย f prime x เนี่ยเป็นตัวลูกของตัวนี้ของ fx ท่านเรียนสังเกตนะครับ พอออกมาเป็นตัวลูกแล้วเป็น f prime x แล้วเนี่ยสังเกตตัวท้ายตรงสมมุติตัวเนี้ยมันคือลบ2ลบ2เนี่ยถูกดิฟมาจากลบ 2x นะทั้ง2ตัว แต่จริงๆแล้วเรายังมี บวก3อยู่อีกตัวหนึ่งซึ่งบวก3ดิฟออกมาแล้วไม่ได้0แล้วก็ลบ4เนี่ยดิฟออกมาแล้วไม่ได้0ซึ่ง0เนี่ยเราไม่ได้เขียนไว้เพราะ0ไปบวกกับลบ2มันก็ได้2เลยไม่ได้เขียน ทีนี้ถ้าหากว่าเราจะย้อนกลับ ถ้าเราย้อนกลับจากลูกขึ้นไปหาพ่อเนี่ย จากลูกขึ้นมาหาพ่อเนี่ย ปรากฏว่าเราย้อนตรงลบ2เนี่ยได้มาเป็น 2x แน่นอนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเนี่ยย้อนลบ2จะได้เป็น 2x แต่บวก3กับลบ4เราไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นตัวนี้มันคือค่าคงตัวลบบวก3กับลบ4เนี่ยมันคือค่าคงตัวซึ่งดิฟลงมาเป็น0ถ้าย้อนกลับมาเนี่ยมันจะต้องได้ค่าคงตัวส่วนมันจะเป็นบวก3หรือเป็นลบ4เนี่ยมันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบภายหลังนะครับเพราะฉะนั้น เวลาเราจะทำการอินทิเกรตหรือการหาปฏิยานุพันธ์เนี่ยกระบวนการตรงข้ามกับการดิฟเนี่ยการดิฟหรือการหาอนุพันธ์เนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะต้องเผื่อไว้ว่ามันจะต้องสมมติว่าถ้าเขามีค่าคงตัวแล้วเขาจะคืออะไรเพราะฉะนั้นเราจะต้องเพิ่มตัว c ขึ้นไปเพราะฉะนั้นสูตรที่ครูเขียนไว้ตรงนี้เมื่อกี้ยังไม่ได้เขียนตัว c ไว้นะก็ต้องมีการบวกด้วยตัว c ด้วยลูกนะนอกจากชุดนี้ทำการอินทิเกรตด้วยหน้าตาตรงนี้แล้วเราต้องเพิ่มเติมด้วยการบวกด้วยตัว c นะ บวกด้วยตัว c นะครับเพราะฉะนั้นจะมีสูตรเพิ่มนะถ้า fx เท่ากับ a จะได้ว่าตัวปฏิยานุพันธ์ของมันนะ f ตัวใหญ่ x เนี่ยจะได้เป็น ax และเพิ่มเติมด้วยบวกด้วยตัว c ตัวอย่างเช่น fx เท่ากับ5ถ้าเราจะหาปฏิยานุพันธ์หรือเราจะทำการอินทิเกรตเนี่ยก็กลายเป็น 5x เติม x ไปเลยนะครับเป็น 5x บวก c อย่าง 5 ตัวนี้ก็เปรียบเสมือนลบ2ตัวเนี้ย ถ้าย้อนกลับจะกลายเป็นลบ 2x นะก็เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่ง นะประมาณอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาฝึก การอินทิเกรตกันก่อน ฝึกให้คล่องมือก่อนที่จะ ลงสู่รายละเอียดต่างๆนะครับครูจะยกตัวอย่างมาง่ายๆก่อนเป็นขั้นตอนนะครับเป็นขั้นตอนง่ายๆก่อน ถ้า fx นี่เป็นการเรียนรัดนะครับถ้า fx เท่ากับ 5x ยกกำลัง 3 เราไม่เห็น c ใช่ไหม c เนี่ยอาจจะเป็น0ก็ได้ลูกอาจจะเป็น0ก็ได้เราถือว่ามี1ตัวนะครับเนี่ยจริงๆมันสามารถเขียนในรูปว่าถ้ามีตัว c ก็คือเช่นบวก0แต่ว่าเราต้องสนใจแค่ตรงนี้ที่เดียว เราก็จะทำการหาปฏิยานุพันธ์ สัญลักษณ์แค่ตัวนี้นะเดี๋ยวข้างลงรายละเอียดนะครับนี่เป็นการสอนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ลงลึกถึงตรงนี้ไปก่อน ถ้าตามสูตรคือก็5นี่เขียนไว้ก่อน x กำลัง3ก็ต้องบวกด้วยอะไรลูกของเดิมก็ต้องบวกด้วยอะไรเป็น3บวก1เขียนไว้ก่อน และไอ้กำลังเดิมเนี่ยก่อนที่มันจะเหมือนไอ้เจ้า ที่เจ้านี่ดิฟไปเนี่ยกำลังเดิมของมันเนี่ยก็คือมันเคยเอาตัวนี้คูณมาเพราะนั้นก็ สูตรมันคือหารกลับนะครับหารกลับด้วย3บวก1และอย่าลืมบวกอะไรลูกบวก4เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ5คูณกับ x กำลัง3บวก1ก็ได้4 3บวก1ก็ได้ลูกได้4แล้วก็บวกด้วยอะไรลูกบวกด้วยตัว4นี่คือคำตอบนะครับ นะ ไม่ยากนะอ่ะ ลองดูกำลังติดลบดูบ้างดิ อันที่2ถ้า fx เท่ากับเหมือนเดิมเลย5แต่ x เนี่ยยกกำลังลบ เปลี่ยนเป็นลบ3แทน ให้หาปฏิยานุพันธ์หรืออินทิเกรตเขาเนี่ย ก็เขียน5ไว้ก่อนเลยลูก x ยกกำลังเนี่ยมันลบ3ใช่ไหม ลบ3เราต้องบวกด้วยอะไรลูกบวกด้วย1และก็เอาตัวกำลังใหม่เนี่ยกำลังใหม่เนี่ย หารก็เป็นหารด้วย ลบ3บวก1และอย่าลืมบวกอะไรลูกบวกด้วยตัว c คือค่าคงตัว เพราะฉะนั้นผลคำตอบออกมาก็เป็น5คูณกับ x ยกกำลังลบ3บวก1เหลือลบอะไรลูกลบ2แล้วก็หารด้วยลบ2แล้วก็บวกอะไร บวก c อ้าวทีนี้เวลาจะตอบ กำลังติดลบเราไม่นิยมตอบเหมือนดิฟลูกเวลาดิฟเนี่ยถ้ากำลังติดลบเราต้องแก้ไขให้กำลังเป็นบวกโดยการโดดขึ้นโดดลงของเราเนี่ยก็ข้างบนก็เหลือแค่ลูกเหลือแค่5ส่วนด้วยลบ2ลบเขียนมาข้างหน้าก็ได้ลูกแล้วก็2 x ยกกำลังลบ2ข้างบนโดดลงล่างกลายเป็น x ยกกำลัง2แล้วก็บวกอะไรลูกบวก4นี่คือตอบสุดท้าย ได้ไหม อันนี้จากโจทย์มาแบบตรงๆนะครับถ้ามาแบบไม่ตรงกวนๆนิดหนึ่งเช่น ข้อ3 fx เท่ากับ 2x ยกกำลัง2แต่ส่วน3กำลังเป็นเศษส่วน ก็ไม่ต้องซีเรียสนะ กำลังเป็นเศษส่วนก็พร้อมที่จะอินทิเกรตเหมือนกับพร้อม diff นะถ้า diff ถ้ากำลังเป็น square root มาเนี่ยเราก็ต้องแปลงให้เป็นเศษส่วนก่อน นะ อันนี้ไม่ต้องแปลงนี่อันนี้พร้อมที่จะทำการอินทิเกรต นะพร้อมที่จะอินทิเกรตลูก นี่พร้อมแล้ว 2เขียนไว้ ทีนี้พอกำลังเป็นเศษส่วนเนี่ยเราก็ต้องระวัง กำลังมันคือ2ส่วน3เราต้องบวกด้วยอะไรลูกบวกด้วย1นะและอย่าลืม ก็หารด้วย2ส่วน3บวก1และอย่าลืมบวกอะไรลูกบวก4แล้วค่อยคำนวณทีหลัง อ้าว ปัญหาบวกเศษส่วนเนี่ยก็อย่างที่พวกเราเอาได้เป็น2 x ยกกำลังอะไรเอ่ย นะ2ส่วน3บวก1คอรนอ3เป็น3บวก2เป็น5ส่วน3ลูกก็ได้เป็น5ส่วน3ครูลืมเว้นบรรทัดนะครับนิดนึงนะแล้วก็ต้องหารด้วยลูกระวังนะหารด้วย5ผลข้างล่างก็ได้5ส่วน3เหมือนกัน ได้ลืมบวก4ตัวนี้ระวังนิดนึง อ้าว เว้นบรรทัดแล้วอ่ะเป็น2นะ x ยกกำลังเศษ5ส่วนอะไรลูก5ส่วน3ตรงนี้บวก4เขียนไว้เลยแล้วหารด้วย5ส่วน3เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกลายเป็นคูณด้วย3ส่วน5เพราะฉะนั้นตรงนี้ มาคูณข้างหน้าเลยกัน กับเศษเป็นส่วนนะครับเป็น3ส่วน5นะหารด้วยเศษส่วนเนี่ยกับเศษเป็นส่วนเป็น3ก็เป็น3ส่วน5โดยเอา3ขึ้นมาคูณข้างบนนี่ คูณยกเท่ากับตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ส่วน5นะ กับเศษเป็นส่วนนะครับหารด้วย5ส่วน3ก็คือคูณด้วย3ส่วน5นี่เองเอานะ คำตอบก็คือ3คูณ2เป็นอะไรลูกเป็น6 x ยกกำลังอะไรเนี่ยยกกำลัง5ส่วน3ส่วนด้วยอะไรลูกที่เหลือส่วนด้วย5แล้วก็ลืมบวกลูกบวก4อ้าวเวลาตอบ นะเวลาตอบ ก็ไม่นิยมตอบให้กำลังเป็นเศษส่วนนะครับ5ส่วน3เนี่ยทำยังไง ก็ต้องแปลงเป็น square root คำตอบจริงๆก็คือ6รากที่เท่าไหร่ลูก x เนี่ย รากที่3ของ x ยกกำลังอะไรลูก x ยกกำลัง5แล้วก็ส่วนด้วยอะไรลูกส่วนด้วย5แล้วก็บวกด้วยอะไร บวกด้วย4แต่รากที่3ของ x ยกกำลัง5เนี่ยจริงๆมันปลดได้อีกนะครับ นะมันสามารถเท่ากับตรงนี้ได้อีกนะ x ในนี้มี5ตัวแต่รากที่3 3ตัวออกได้1ตัวก็กลายเป็น6นะคูณกับ x ยกกำลัง1นะ รากที่3กำลัง5เอาออกเอาไม่ใช่ x กำลัง3นะครับนี่คือรากที่3นะครับ 6x คูณอันนี้เหลือ x กำลังอะไรลูก x กำลัง2และทั้งหมดที่ส่วนอะไรลูกส่วนด้วย5นะ แล้วก็บวกด้วย4ไอ้นี่เอาไปสีแดงนะนี่ให้รู้ว่ามันคือรากที่อะไรลูกรากที่อะไรลูกรากที่3นะ x ตัวนี้ยกกำลัง1นะครับต้องเขียนห่างๆกันนิดนะเขียนห่างๆอย่างนี้ลูกเป็นคำตอบนะครับ ไปนี่เลย เท่ากับ 6x แล้วก็รากที่อะไรลูกรากที่3ของ x ยกกำลังอะไรลูก x ยก2ส่วนอะไรลูกส่วน5แล้วก็บวกเลยลูกบวก4อะไรประมาณเนี้ย นะ การจะ อินทิเกรตเนี่ยนะ การที่เราจะอินทิเกรตอะทุกอย่างต้องอยู่สภาพพร้อมอินทิเกรตก่อนแต่เวลาตอบนะครับ1มันจะเหมือน diff เลยเราจะไม่ตอบให้กำลังเป็นเศษส่วนนะเราต้องแปลให้เป็นในรูปของรากนะครับรูปรากเพราะว่าถ้าเผื่อเราจะต้องการหาในขณะเมื่อ x มีค่าเป็นโน่นเป็นนี่เนี่ยนะเราได้คำนวณหาออกมาได้ ประมาณอย่างเงี้ยลูก นะอ่ะยังมีอีกนะครับยังไม่หมดนะ ขอกระดาษนิดนึง เราจะมาย้อน อันนี้กันลูก ย้อนโจทย์ข้อนี้กัน เดี๋ยวเราจะย้อนกลับนะครับ โจทย์ที่ครูให้มาตอนแรกเนี่ย เราจะย้อนดูซิว่าจากเนี่ยย้อนไปเนี่ยมันจะใช่ไหม นะเดี๋ยวเราเทียบกัน ก็แสดงว่า ตัวนี้จะกลายเป็นรูปรูปก็กลายเป็น f อะไรลูกเป็น fx สมมติตัวนี้เป็นโจทย์ใหม่ของครูก็คือเนี่ยเท่ากับตรงนี้นะครับ 15 x ยกกำลัง4ลบด้วย 6x ยกกำลัง2บวก 6x และลบ2คือตัวรูปตัวนี้ เดี๋ยวเราจะลองย้อนกลับขึ้นไปดูที่จะใช่ตัวนี้ไหม ก็แสดงเราจะหาตัวพ่อของตัวนี้ซึ่งในโจทย์ข้อต่อไปมันคือตัวนี้แหละตัวนี้นะ ก็เป็น f อะไรลูก f ใหญ่ x ถ้าเราคล่องนะครับถ้าตัวเลขมันง่ายๆไม่วุ่นวายลูกนะถ้าตัวเลขมันง่ายไม่วุ่นวายก็เขียนเลยลูกอันดับแรกเขียนเลย 15x x ยกกำลัง4ใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องบวกเพิ่มเป็น x ยกกำลังเลยลูก5ไปเลยนะแล้วก็หารด้วยอะไรเลยหารด้วยตัวนี้แหละหารด้วย5ลบก็เขียนไปก่อน 6x กำลัง2ก็ต้องเป็นกำลัง3แล้วก็ต้องหารด้วยอะไรลูกหารด้วย3บวกด้วย 6x ยกกำลัง1ก็กลายเป็น 6x ยกกำลัง2ก็ต้องหารด้วยอะไรลูกกำลังใหม่คือ2ลบ2นี่ค่าคงตัวลบ2กลายเป็น2อะไรลูก 2x และอย่าลืมบวกเลยลูกบวก c เอาดูผลสิตรงกันไหม5ตัด15ได้ 3x ยกกำลังอะไรลูก5 6ตัด3ได้2 x ยกกำลัง3 2หาร6ได้บวกอะไรลูกบวก 3x ยกกำลัง2ลบ 2x แล้วก็บวกอะไรลูกบวก c เป็นไงตรงกันไหมลูกจากตรงนี้ ตรงบนเนี่ย กับตรงนี้ ตรงกันไหม นะเพียงแต่ว่าตัวท้ายเนี่ยเรายังไม่รู้ว่า เบอร์งี้วะ บู